สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเบนซ์ยายอุ่นกกอกนะคะ ตอนนี้นะคะ ท่านทนายก็ได้ นั่ง เพื่อที่จะ แถลงการนะคะ
ลุงด้วยไหมครับ
ผ่าน
ลุงด้วยไหมครับ
สื่อ
ไม่ต้องนะถามลุงหน่อยเลย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไม่ต้องถามนะ
ไม่ต้องครับ
โอเค ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยว ไม่ต้อง
ถ้าชัดเดี๋ยวกดหนึ่งนะครับเนาะผม
ก่อนอื่นนิดนึง ไหนๆก็ไหนๆขอพูดหนึ่งผู้สื่อข่าวมาด้วย คือต้องเปิดโอกาสอิสระให้สื่อหลักเขาด้วยนะ คือบางทีเขามีความกังวลวันนั้นผมได้คุยโทรศัพท์กับทางบางคนที่โทรมา มีความกังวลว่าคนที่จะเข้ามาทำข่าวตรงนี้กับยูทูบเบอร์อาจจะมีความไม่พอใจกัน ก็อยากให้พี่ยูทูบเบอร์ทุกคน ต้องแยกแยะให้ออกนะครับความไม่ชอบใจอะไรเราเก็บ แต่การทำงานของเขาเราต้องให้เขาทำงานนะ ไม่งั้นเราก็ไม่มีอะไรที่จะไปออก ให้ชาวบ้านเขาดูว่าเอ้ยเราต้องการสื่อสารอะไรกับพี่น้องประชาชนด้านนอก นะครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็ไปนั่งคิดเอาเองว่าเราคิดอะไรมันก็จะไม่ถูก อย่างนี้ผมก็เลยรับปากกับทางช่องแปดเพราะว่า อย่างน้องแนนนี่ก็น้องผมแล้วก็คือรู้จักกันอยู่คุยกันดีอยู่ มาเถอะครับไม่เป็นไร แล้วก็โทรมาคุยอยู่ว่าขอมาทำได้ครับทุกคนอิสระที่นี่ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง นะครับและอันนี้คือเกริ่นนำให้ตรงเรื่องของสื่อหลักกับสื่อรองตรงนี้คือผมว่า ต่างคนต่างทำหน้าที่ก็แล้วกันครับผมแค่นั้นเองนะครับ อ่ะ
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปอยู่หลังกล้องดีกว่าไปอยู่หลังกล้อง
แล้วนายจะถามหรือเปล่าหรือว่า
ทีวีดีกว่า
นายจะเป็นคนถามไหม
อันนี้เข้ามาจากไหนน้ำ เขาส่งให้ผมเพราะอะไร ทนาย เอ๊ะของท่านเหรอนี่เหรอ ดูที่แท้เขาเลี้ยงพาทนายมา
ก็คือโดยหลักก็คงอยากจะรู้เรื่องที่มันปตส คือปตสเนี่ยทุกคนก็คงทราบดีว่าลุงไปตามนัด ที่ทางตำรวจเขานัดไป ก็คือมีการเห็นว่ามีการถ่ายโอนคดีไปที่นู่น ก็คือพูดง่ายๆคือไปเปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวน เราเป็นผู้ต้องหาเราก็ไปแสดงตน นะครับส่วนช่างพง นะครับเป็นผู้ต้องหารายใหม่ที่มีหมายเรียกไปก็ไปรับทราบข้อกล่าวหา แล้วก็ปล่อยตัวกลับ นะครับเพราะว่ายังมีเวลาในการที่ผมจะต้องมีนำพยานหลักฐานอย่างที่ผมบอกทุกครั้ง คือวันนี้ตำรวจกล่าวหา ฝ่ายผู้ถูกกล่าวหามีหน้าที่จะต้องนำพยานบุคคลพยานเอกสารต่างๆไปยื่นตำรวจ เขาก็เลยเปิดโอกาสให้เราในการไปแสดงหลักฐานก่อนแล้วถึงใช้ดุลพินิจ นะครับไม่ใช่อยู่ดีๆมาถึงปุ๊บเอาติดคุกไม่ใช่ วันนี้ยังไม่ได้บอกว่าช่างพงผิดนะ ลุงพลยังไม่ได้ผิดนะ เป็นการกล่าวหาซึ่งระบบกฎหมายบ้านเราคือระบบกล่าวหา เมื่อกล่าวหามาก่อนปุ๊บ ลุงพลมีหน้าที่ต้องชี้แจง ช่างพงหรืออาจจะมียูทูบเบอร์อีกหลายคนที่อาจจะมีข่าวว่าอาจจะต้องถูกหมายเรียกไปก็ไป ผมยินดีเป็นทนายให้ในราคานั่นแหละ ไปคนไปตั้งฉายาทนาย9 บาทอะไรนั่นนะครับ แล้วก็ไปซึ่ง พนักงานสอบสวนจะใช้เวลาในการสรุปก็คงไม่น่าจะนานมากผมว่าอย่างนี้นะ ถ้ามีความเห็นสั่งฟ้องก็ต้องส่งตัวอัยการต่ออัยการอาจจะสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องก็ได้หรืออาจจะสั่งสอบเพิ่มก็ได้ แต่เท่าที่ดูทางเจ้าที่ตำรวจวันนั้นแล้วเนี่ยให้ความเป็นธรรมดีเยี่ยม นะครับผมเห็นท่านผู้การลงมาสั่งการด้วยตนเองดูแลความเรียบร้อยก็รู้สึกดี แต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกทุกท่านก็คือผมได้ขอยื่นหนังสือไปแล้ว ในการขอโอน การทำงานทุกอย่างให้กลับมาที่กกตูม นะครับเพราะว่า อย่างที่เราเห็นนะครับหนึ่งภาวะโควิดเริ่มกระจายรุนแรงขึ้น อะไรนะ การเดินทางก็ลำบากนะลำบากมากเลยแล้วก็ค่าใช้จ่ายสูง และส่วนใหญ่พยานของเราเอ่ย หรือ อะไรหลักฐานอยู่ที่นี่ ก็เลยขอความอนุเคราะห์ไปในการยื่นหนังสือว่าให้ถ้าหากจะมีการสอบสวน เพิ่มเติมหรือจะแจ้งอะไรก็ตามให้กลับมาที่กกตูม ในทางกฎหมายปตสเป็นเจ้าของเรื่อง ในทางปฏิบัติให้กลับมาปฏิบัติที่กกตูม เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนเพราะท่านผู้การได้ให้แนวทางลักษณะว่าอย่าเดือดร้อนเกินควร นะครับแค่นั้นเอง
หมายความว่าก็คือ ให้พนักงานสอบสวนสอน
อาจจะมีผู้ต้องหาเพิ่มเติม ก็สอบที่กกตูม หรือเราจะมีพยานอะไรไปสอบก็สอบที่กกตูมโดยปตสอาจจะส่งพนักงานสอบสวนขึ้นมาก็ได้ หรืออาจจะเป็นพนักงานสอบสวนมอบหมายจากกกตูมสอบก็ได้ นะแต่ผมเชื่อว่าเขาน่าจะส่งร้อยเวรขึ้นมาเอง นะครับร้อยเวรขึ้นมาเอง แล้วก็อื่นๆ คดีตอนนี้เห็นบอกเลื่อนไป นะฮะเลื่อนไปช่วงหนึ่งเพราะว่า เขากำลัง เหมือนกับประมวลเรื่องดูก่อนว่า มีใครเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องอะไรเงี้ย คดีทั้งหมดเนี่ยตัดไม้นี่นะครับ ที่ปตสรับ นะครับส่วนคดีอื่นอย่างที่ผมเคยแถลงไปแล้วเช่นคดีของป้าแตนก็สั่งไม่ฟ้องไปแล้ว ก็อยากให้ทางใช้สื่อตรงนี้ในการบอกไปด้วยว่าที่จำได้นะครับทุกท่านก็จำได้นะเรื่องที่แจ้งความเท็จอ่ะ ก็อัยการท่านก็สั่งไม่ฟ้องไปแล้วนะครับได้ยินข่าวมาอย่างนั้น ก็เดี๋ยวพิจารณากันอีกทีหนึ่งแค่นั้นเอง อื่นๆน้องอยากทราบเรื่องอะไรครับ
ที่ทนายคะวันนั้นขออนุญาตถามนะคะว่าในส่วนของพยานหลักฐานต่างๆที่เรานำมายังสพนักงานสอบสวนของปตสเนี่ยเป็น
ผมยังไม่ได้นำพยานหลักฐานเข้าไป ยังครับ เพราะว่าวันนั้นไปแค่ไปรับตัว นะครับผมก็เลยขอนัดเขาว่าไม่น่าจะเกินวันที่ 4 พฤษภา จะขอสอบปากคำในการนำพยานหลักฐานเข้าไป ครับเพราะวันนั้นเรายังไม่รู้ว่าช่างพงจะโดนอะไรอะไรเงี้ยครับ นะครับแล้วก็ยังไม่รู้ว่า
พฤษภาคมเป็นที่ทนายบอกว่า
คือหมายถึงว่าเขาให้เวลาผม
ขอให้มาดำเนินการที่สภ.กกตูม
เขาให้เวลาผมว่าจะอะไรก็ตามอย่าเลย4เพราะว่าเดี๋ยวถือสำนวนไม่นานเกินไป ก็เป็นระเบียบของทางตำรวจเขา ครับแล้วก็ ให้ยึดหลักเจตนาเป็นอย่างเป็นที่ตั้งก่อนว่าเจตนาดีมาก นะครับนะ ตรงนี้ก็วันที่22นี้22เนี่ยครับทำร้ายร่างกายกับ ทำร้ายร่างกายกับไอ้มะค่าแต้ ที่แป้โสระพีใช่ไหมนั่นแหละ ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมได้ให้ความเห็นลุงพลไปแล้ว น่าจะส่งสารนะคิดว่าน่าจะนะครับแต่ผมก็ไม่อยากไปเดา ท่านอัยการมากนัก ถ้าท่านบอกว่าช่วงโควิดท่านอาจจะเลื่อนอีกก็ได้ เนี่ยผมก็ไม่รู้แต่คิดว่าคดีนี้ไม่มีความซับซ้อน อย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับลุงพลเองก็เป็นคนมีอารมณ์นะเป็นมนุษย์ ในการไปเขย่าตัวเขาหรือไปตีหลังเขาสองสามทีที่เราเห็นในภาพเนี่ย ถึงแม้จะไม่เป็นอันตรายแก่กายแต่มันเป็นอันตรายแก่จิตใจได้มันก็สามารถเป็นความผิดได้ นะครับส่วนความเห็นเรื่องของ อะไรนะคุณโคคิงครับก็เป็นเรื่องของอัยการท่านไป ผมไม่ก้าวล่วงนะครับผมไม่ก้าวล่วง
อย่างกรณีเป็น ทำร้ายร่างกายที่
ก็
การ
มันก็น่าจะสารภาพนะผมคิดอย่างนี้ว่า หนึ่งจริงๆน้องฟ้าเองเขาก็ถูกเขย่าอย่างนี้มันจริง แค่เขาเกิดความไม่สบายใจก็ถือว่า ไปเมิดเขาแล้ว นะครับจริงอยู่น้องฟ้าไม่ได้บาดเจ็บหรอกนะครับ น้องฟ้าเองไม่ได้บาดเจ็บอะไรที่ถึงขนาดที่ว่าเป็นเข้าข่ายแบบทำร้ายร่างกายจนเป็นรูปธรรมอะไรขนาดนั้น แต่กฎหมายมันเขียนอยู่แล้วครับว่าแม้แต่เป็นอันตรายแก่จิตใจ ก็เข้าข่ายได้ ก็อะไรที่มันผิดก็ควรจะว่าไปตามผิดแต่อะไรที่ไม่ผิดก็ว่ากันไปตามไม่ผิด นะฮะ
ตอนนี้ในแต่ละคดีไม่ว่าจะเป็นคดีไม้คดีตัดไม้ต่างๆมันมีความไหนของลุงพลมีความเห็นยังไงคะ
ผมมองอย่างนี้ครับว่าคดีตัดไม้เนี่ยหรือคดีอื่นเนี่ย มันไม่ใช่คดีที่ร้ายแรงถึงขนาดคล้ายๆยาบ้าหรือว่าคดีฆ่าคนตายอะไรร้ายแรง ผมเชื่อว่าในกระบวนการกฎหมายถ้ามีคดีเนี่ยสามารถช่วยเหลือได้ คือไม่ใช่ว่าช่วยให้พ้นผิดหรืออะไรอย่างนั้นนะ สารภาพก็ลดโทษรอลงอาญาก็ว่าไปเสียค่าปรับก็ว่าไปแต่ถ้าไหนไม่ผิดก็ว่าไม่ผิด ซึ่งผมก็ยืนยันกับทางตำรวจมาแล้วในบางประเด็นว่าทางเราไม่ได้ผิด ยูทูบเบอร์บางคนไม่ได้ผิด เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับเป็นความเห็นส่วนตัว แต่ก็คือเป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนจะสรุปส่งไป นะฮะแค่นั้นเอง
ซึ่งถ้ามองในความเห็นของพี่ในตอนต้นก็พร้อมที่จะสู้เต็มที่ในส่วนของคดีที่เกี่ยวกับการตัดไม้ต่าง
ครับใช่ใช่ใช่ครับตั้งแต่วันแรกที่มารับงานก็คิดถึงเรื่องนี้อยู่แล้ว นะครับแล้วก็ ทำให้ดีที่สุดนะครับทุกท่าน นะครับวันนี้มันจะต้องมี
ๆมีแนวทางอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ก็มีแนวทางอยู่ ครับ ดูแล้วไม่ก็จะมีอะไรน่ากังวลใช่ไหมครับลุงพลก็ผ่อนคลาย นะครับผมอยากให้ทุกคนผ่อนคลายเพราะว่า คืออย่างเนี้ยอย่างบางคนโดนหมายอย่างลุงพี่พงษ์ใช่ไหม พี่ <coughs> พงษ์โดนหมายเครียดเพราะว่าอะไรหนึ่ง เป็นชาวบ้านที่ไม่เคยเจอคดีอย่างนี้มาก่อน หลังจากได้รับคำอธิบายไปก็มีความผ่อนคลายลง นะครับผมก็อธิบายแล้วผลสุดท้ายของทางคดีเป็นอะไร นะครับพี่พงษ์เขาก็ผ่อนคลายลงแค่นั้น ใครโดนคดีแล้วไม่กังวลบ้างครับกังวล คดีเล็กคดีน้อยขนาดโดนตำรวจจับไอ้ความเร็วยังมือสั่นเลยบางคน ใช่ไหมฮะบางทียังไม่ได้ทำผิดอะไรหรอกพอตำรวจโบกสั่นไปก่อน นะครับเพราะว่ากลัวด้วยความกลัวเป็นชาวบ้านแต่พอตำรวจแค่ตรวจธรรมดาปล่อยกลับไปอ่ะไม่มีอะไรนี่แล้วเรากลัวตื่นเต้นไปก่อนนะ นะครับน้องแนนนั่งบนก็ได้เอา อีกเรื่องหนึ่ง กล่องดำใช่ไหม มีคนถามผมถึงกล่องดำ
ของทนาย
เรียนตามตรงนะจริงๆกล่องดำผมก็ยังไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะ
อยู่กับทนาย
ไม่เคยพูดเลยตั้งแต่วันแรกแต่ ผมก็บอกว่ามีสายข่าวเขาก็ส่งข่าวมาว่าเป็น
ฟังดู
ขอบคุณค่ะ FC เข้า
ผู้ชายอะไรใช่ไหม
ฟังดู
มากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเบนนะคะขอบคุณค่ะ
อะไรองค์รองทรง